น้องเก่ง วี ไอ พี Lady Car เชียงใหม่นะคะ วันนี้เรา มีกิจกรรมนะคะ แก้บนหลวงพ่อทันใจนะคะ ซึ่งเราบนเอาไว้นะคะ โดยการ ร้อยพวงมาลัยนะคะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า พวงไปถวายหลวงพ่อทันใจที่วัดพระธาตุดอยคำนะคะ อันนี้เราร้อยเองกับมือนะคะ ทั้งหมดเลย เก้าร้อยเก้าสิบเก้า พวงค่ะ อันนี้ เป็นช่วงเวลาที่ครบแล้วนะคะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ ชุดนี้ เก้าสิบเก้า พวงนะคะ อีก เก้าร้อย อยู่ในตู้เย็นนะคะ ร้อยกัน สองวันสองคืนนะคะ วันแรกเริ่มร้อยตอนบ่ายโมงนะคะ ได้ สี่ร้อย พวง วันที่สองร้อยอีกรอบหนึ่งนะคะ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า พวง ครบพอดีนะคะ ใช้เวลาสองวันสองคน อ่าเสร็จแล้วนะคะ นี่ช่อสุดท้าย เก้าร้อยเก้าสิบเก้า พวงนะคะ ที่เรา บนขอหลวงพ่อทันใจเอาไว้นะคะ ร้อยใช้เวลาร้อยทั้งหมด สองวัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า พวง เมื่อวานเราเริ่มร้อยตอนบ่ายโมงเนาะ บ่ายโมงได้ สี่ร้อย วันนี้ วันนี้ได้อีก ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ครบแล้วนะคะ นี่ ชุดนี้ เก้าสิบเก้า พวงนะคะ ชุดนี้ เก้าสิบเก้า พวง อีก เก้าร้อย อยู่ในตู้เย็นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปถวายหลวงพ่อทันใจพรุ่งนี้เช้า เดี๋ยวตามติดตามดูอีกทีหนึ่งพรุ่งนี้นะคะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ พวงมาลัยเรา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า พวงนะคะ เดี๋ยวเราจะไปถวายหลวงพ่อทันใจกันนะคะ ที่วัดพระธาตุดอยคำเนาะ นี่เต็มถุงเลย เดี๋ยวเราไปจัดพานที่นู่นนะคะ โอเค ไปกันเลย อ่าเรามาถึงวัดแล้วนะคะ วัดอันนี้คือวัดพระธาตุดอยคำนะคะ ที่ เอ่อใครๆหลายๆคนอาจจะเรียกง่ายๆว่าเป็นวัดหลวงพ่อทันใจนะคะ อันนี้เราเอาดอกมะลิมานะคะ เป็นมะลิที่เราร้อยเอง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า พวงนะคะ ที่เรา บนเอาไว้ว่าถ้า ขายบ้านสำเร็จนะคะ เราจะมาถวายนะคะ อันนี้เราเป็นมะลิที่เราร้อยเองด้วยกับมือนะคะ สองคนนะคะ ร้อยกันสองวันเลยทีเดียว เดี๋ยวเราเข้าไปข้างใน วัดกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปจัดพานถวายนะคะ โอเค ไปเลย เสร็จแล้วนะคะ เราทำการแก้บนนะคะ ถวายพวงมาลัย เก้าร้อยเก้าสิบเก้า พวงนะคะ เป็นที่เรียบร้อยละ อันนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวภายนอกวัดนะคะ แล้วก็จะเห็นเมืองเชียงใหม่ทั่วๆเลยนะคะ วันนี้แดดไม่ร้อนนะคะ เหมือนจะมีฝนเล็กๆน้อยๆค่ะ เดี๋ยวเอ่อ ไปที่ไหนนะคะ มีที่ไหนน่าเที่ยวนะคะ แล้วก็มีที่ไหนน่าสนใจ เดี๋ยวเราจะมาลงให้ดูอีกนะคะ เรื่อยๆเนาะ ใครอยากมาเที่ยวเชียงใหม่นะคะ ก็ฝากติดตามเราได้นะคะ ตามเราไปเที่ยวได้ที่กินที่เที่ยวที่เชียงใหม่นะคะ ฝากติดตามเราด้วย วี ไอ พี Lady Car เชียงใหม่นะคะ รถเช่าพร้อมคนขับสำหรับผู้หญิงนะคะ ศูนย์หกสอง เก้าเก้าแปด เก้าแปดสองสอง ค่ะ บ๊ายบาย
อ่า เดี๋ยวใจเย็นๆ เรามีโฮมสเตย์ด้วย
<laughs> อ๋อ เรามีโฮมสเตย์ด้วยนะคะ ตอนนี้เรามีโฮมสเตย์
เออ
มีฟาร์มสเตย์นะคะ ที่แม่แตงนะคะ ใครมาเที่ยวเชียงใหม่นะคะ หาที่อยากหาที่พักแบบ slow life นะคะ วิวนาวิวดอยนะคะ ก็ฝากด้วยนะคะ พันล้านฮิมนาฮิมดอย ฟาร์มสเตย์นะคะ ล่าเอ่อลองเข้าไปติดตามในเพจเราก็ได้นะคะ พันล้านฮิมนาฮิมดอย ฟาร์มสเตย์นะคะ แล้วก็สามารถที่จะไปเที่ยวตามจุดต่างๆนะคะ ในเชียงใหม่ได้อย่างเช่นไปแม่แตงนะคะ ไปปายก็ได้นะคะ เส้นทางนู้นนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามีภาพบรรยากาศนะคะ ที่ฟาร์มสเตย์เดี๋ยวเราจะมาฝากอีกนะคะ เรื่อยๆนะคะ โอเค ฝากติดตามด้วยนะคะ
ว่าวันนี้ข้าพเจ้าค้าขายหรือทำธุรกิจอะไรขอให้ข้าพเจ้าได้เงินเท่านี้เท่านี้ขออย่างนี้ทุกวันก็สำเร็จโดยหลักง่าย เพราะฉะนั้น